ภริยาสมคบกับพี่สาว ลักเช็คของสามี และภริยายังยักยอกหรือฉ้อโกงเงินราชการ ถือได้ว่าเป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก อนุสองได้ สามีฟ้องหย่าได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสามเจ็ดสองทับสองพันห้าร้อยสาม ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ